คุณพ่อสบายดี เมื่อไหร่บาดดิ
อีกสองสามมื้อแหมอีกสอง
มาฮอดแล้วเด้อนี่ล่ะ ว่าที่ นี่แหละครับน้องมินตันครับคุณพ่อคุณแม่ก็มาฮอดไทยแล้ว มาตามนัดครับมาตามนัด บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง บ่ผิดหวัง
อยู่ไสเมื่อแล้วมึงเอาลูกไปจอด
คาสโนวาครับ <laughs> มาตามนัดครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาตามนัด เอื้อยน้องมินตันสาวโสด คุณแม่นางกลาง น้องมินตันยิ้ม พี่นัท พี่นัทยิ้มหน่อย โอ้ มาตามนัด มาตามนัด สุขสมหวัง มาอวยพรโดยเฉพาะเลยวันนี้ครับ เออ ยินดีด้วย โอ้ เสียดายไม่ได้ไปผูกแขนฝั่งโน้นเนาะ ถ้าได้ผูกแขนฝั่งโน้นสบายเลย FC จะมาเยอะนะนี่
ใช่ใช่
เสียดาย ผมก็เสียดายนะพี่ เสียดายมากเลย
ครับผม
แต่ก็มาอวยพรแค่นี้แหละ
โอเค
ขอให้สุขสมหวัง
ครับผม
รักยืนยาว
โอเคครับ
หางานให้น้องเขาทำด้วยนะ เขาจะไม่ได้เบื่อ ถ้าน้องเขามีงานทำเขาคงจะเบื่อ
ใช่ใช่
ให้เขามีเงินเดือนด้วย ระดับพี่นัทหางานให้น้องเขาได้อยู่แล้ว เพราะว่าระดับผู้บริหาร
เดี๋ยวปั้นในดาว TikTok
เออ ปั้นเป็นดาว TikTok
ขายของออนไลน์ใน TikTok
เออ น้องมินตันเป็นคนขี้อายเด้อ น้องมินตันเป็นคนขี้อายนิดนึงเนาะ รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว สุขสมหวัง มาอวยพรโดยเฉพาะ พี่สาวก็น่ารัก โสดด้วยครับนี่ สิงโตไทยคนใดสนใจได้เลย แอมบี้นั่น ครับ พวกเขาเก่ง แม่ยังบอกกุดซุ่ม กุดซุ่ม กุดซุ่ม อาจจะพร ผู้ไทยบ่นี่ บอกผู้ไทย เจ้าคือบ่เว้าผู้ไทยซะ เจ้าคือบ่เว้าผู้ไทย
ผู้ไทยโดนบ่แม่นจะเว้าลืมผู้ไทยเลยครับ
ตุกๆ แม่งานเนี่ยครับ รอเสี่ยปูอยู่ พี่นัทก็ลงเครื่องบิน ลงเครื่อง ขี่เครื่องบินมากี่ชั่วโมง
ชั่วโมง 15 นาที
ชั่วโมง 15 นาที แล้วทำไมมันมาช้าตรงนครพนมนี่นะ
เออ
โอ้ โอเค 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 รักต่างวัยสุขสมหวัง ยินดีด้วยเด้อ อิจฉาอยู่พี่ อิจฉาอยู่
อิจฉาอะไร
<laughs> โอเคครับ นี่แหละครับ หลังจากแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวแล้วก็ขอตัวไปเที่ยวงานไหลเรือไฟพระธาตุพนมนะครับเนาะ เพราะว่าผมก็รับน้องฮักกับแม่เขามาเที่ยวไหลเรือไฟนะครับ ยินดีกับพี่นัทกับสาวด้วยนะครับ มาตามนัด บ่หลอกบ่ต้มกันครับ มื้อแลงก็จะเช่าโรงแรมเพิ่นบอก วางเงิน 50,000 บาทกะอยู่นำสาวเลยนะครับ แล้วก็เที่ยว 7-8 มื้อ จั่งจะกลับลาวนะครับเนาะ แบบว่าฮันนีมูนซะก่อน ฮันนีมูนอยู่เมืองไทยก่อนนะครับ กับทีมงานตุ๊กๆ เพิ่นนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวคู่แรกนะครับ อายุห่างกัน 40 ปี น้องเขาก็ 66 17 18 พี่นัทก็เกือบ 60 แล้วนะครับเนาะ บินตรงมาจาก กทม. นะครับ นั่งเครื่องมากับพี่สาวเจ้าสาวนะครับเนาะ มากับพี่สาวของน้องมิ้นนะครับ มามอบเงินมอบทองกับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นนะครับนะ เฮ็ดถูกต้องตามประเพณี หลังจากมีเรื่องราวอยู่เมืองลาวว่าจัดงานบ่ได้ ย้านผิดกฎหมายบ้านเมืองเพิ่น บ่ได้จดทะเบียนก็เลยมาเฮ็ดอยู่เมืองไทยเล็กๆ น้อยๆ ให้ถูกต้องตามประเพณี บ่ให้ผิดผีนะครับเนาะ ขอแสดงความยินดีกับพี่นัทด้วยนะครับ รักสมหวังหนุ่มไทยสาวลาวรักต่างวัยคู่แรกแหกหมานนะครับ ในรอบปีนะครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยคนใดอยากเฮ็ดคือพี่นัทก็เลิศเจริญรอยตามได้นะครับเนาะ สาวหมู่บ้านเผ่านี้ก็มักสิงห์เต่าไทยได้ครับนะ แล้วครับ ผมก็มาฮอดพระธาตุพนมนะครับเนาะ ผมก็ได้มาไหว้พระนะครับ มาฮอดมาถึงพระธาตุพนมแล้วนะครับเนาะ ตั้งใจว่าทำบุญ แล้วก็ขอให้เอฟซีที่เห็นคลิปนี้ได้บุญสุนทานนำกันเนาะครับเนาะ หายเจ็บหายไข้ให้ร่ำๆ รวยๆ นะครับเด้อ นะครับ พระธาตุนางเอกเพิ่นก็จะบูชาพระ
จะบูชาพระ
โอเค นี่ครับเนาะ คนก็หลายเติบอยู่ครับ พระธาตุนะครับเนาะ นี่แหละครับ คลิปนี้เอาบุญมาฝากนำกันนะครับ เอฟซีทุกท่านครับ นี่นะครับ พระธาตุพนมนะครับ เดี๋ยวครับ มาไหว้พระธาตุนะครับเนาะ มาทำบุญ มาทำบุญไหว้พระธาตุนะครับ ก่อนจะไปเที่ยวงานไหลเรือไฟนครพนมนะครับเนาะ นี่แหละครับ พุทธศาสนิกชนก็หลายนะครับ วัดพระธาตุพนม อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ มาทำบุญก่อนไปเที่ยวนะครับเนาะ ไหลเรือไฟ แล้วก็ 6 7 8 ก็จะไปบุญส่งเฮืออยู่สะหวันนะเขตนะครับนะ เกิดมาเพื่อกินเพื่อเที่ยวอย่างเดียว ทำบุญเดินสายนะครับ เที่ยวทั่วไทยไปถึงลาวครับ อันนี้ศาสนิกชนก็หลายนะครับเนาะ ครับ ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้นะครับเนาะ หลังจากไปแสดงความยินดีคู่บ่าวสาวลาวต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว แล้วก็มาทำบุญอยู่วัดนะครับ พี่นัทเป็นกะนั่นแหละครับ มื้อแลงก็จะเข้าเรือนหอนะครับเนาะ ส่งตัวเจ้าสาว สิงห์เต่าไทยก็จะมีความสุขแล้วครับเนาะ <laughs> สวัสดีครับ